Welcome to Laos ใช่เห็นว่าครับนี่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 ประตูไซ
What do you use here? Grab or Bolt?
อันนี้คือกลางเมืองแท้จริง ทุกคน
What do you use for car rental?
นี่คือกลางเมือง จุดนี้คือกลางเมืองอย่างแน่นอนนะครับ เนี่ยประตูไซเนาะสัญลักษณ์ในเขตนครหลวงเลยครับ จุดนี้คือแลนด์มาร์คในการมาเที่ยวของวัยรุ่นสาว มานั่งเล่นมาชม ถ้าเทียบใส่ใส่ประเทศไทยก็เนี่ยเหมือนสวนจตุจักร นี่ครับ ประตูไซเนาะ นี่
What do you use here? Grab or Bolt for car rental?
นี่คือประตูไซนะครับ ช่วงนี้แบบคนไม่ค่อยมีนะครับ เพราะว่า น่าจะช่วงเย็นๆนะครับที่ประตูไซ สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้สิเดินทางพี่น้องเนาะไป นครหลวงเวียงจันทน์ทุกคน ซึ่งว่าการเดินทางพี่น้องด้วย อ่ารถไฟเนาะ รถไฟ ปรับอากาศพี่น้อง เป็นเก้าอี้นะครับทุกคน จองจอง จองตั๋ว ผ่านช่องทางออนไลน์ทุกคน ถ้าตั๋วเป็นนั่งเนาะก็ประมาณห้าร้อยบาท ถ้าเป็นที่นอนพี่น้องประมาณแปดร้อย แปดร้อยกว่าๆทุกคน นี่เนาะบรรยากาศเดี๋ยว เดินทางกับเราพี่น้องโอ้โหสุดยอด เดี๋ยวจะไปดูบรรยากาศฝั่งลาวนะครับผม ว่าจะเป็นอย่างไรเนาะ บอกเลยว่าเป็น รอบสองปีพี่น้องที่ที่จะไปเวียงจันทน์เนาะแต่ก่อนผมอยู่เวียงจันทน์ รอบสองปีทุกคน บรรยากาศประมาณนี้ทุกคนเนาะเนี่ยสะอาดสะอ้านทุกคนเนาะ ดูครับบรรยากาศ เดี๋ยวเราเดินทางด้วยกันเนาะนะครับพี่น้องมาไปเบิ่งว่าเป็นยังไงบรรยากาศ การเดินทาง อ่า ถนนหนทางพี่น้อง นะครับผม ติดตามรับชมนะครับพี่น้องครับ let's go นี่ทุกคนเนาะรถกำลังจะออกนะครับตอนนี้ โอ้พี่น้องครั้งแรกที่ได้นั่ง รถไฟปรับอากาศทุกคน โอ้ถึงแล้วถึงแล้วทุกคน นี่มาแล้ว Welcome to Laos นี่แหละครับทุกคนตอนนี้ถึงสถานีนะครับ คำสวัสดิ์พี่น้องเวียงจันทน์ นะครับนั่งมาเนาะถือว่าสะดวกสบายทุกคนนิ่ม ค่าโดยสารห้าร้อยเจ็ดสิบสี่บาทนะครับ นี่เนาะใครจะมาเที่ยวเวียงจันทน์นะครับ นี่ทุกคน เบาะนะครับ นี่ครับผมลงมาชั้นนะครับพี่น้อง นั่งรถไฟนี้มาครับ อากาศ ชั้นที่สอง เดี๋ยวจะไปปั๊มบัตรก่อนทุกคนเนาะแล้วก็ออกไปด่าน นี่ทุกคนเนาะ รถมีนะครับพี่น้อง รถมีปรับอากาศที่ลาวทุกคนโอ้สุดยอดเลยครับ นี่นะครับ เราจะเดินทางไปตลาดเช้าทุกคนเนาะนี่รถเมล์ปรับอากาศ คันหนึ่งรับผู้โดยสารได้ประมาณ สิบห้าคนนะครับ ประมาณนี้พี่น้องเนาะอาจจะมีจับล้าวนิด สี่ห้าคน นะครับบรรยากาศอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์ทุกคน เดี๋ยวพามาชมนะครับวันนี้ นะครับ อยู่นครหลวงเวียงจันทน์นะครับตอนนี้ กำลังจะเดินทางไปตลาดเช้าทุกคน วันนี้มาธุระนิดหน่อยครับพี่น้องมาเวียงจันทน์ เดี๋ยวเรามา ติดตามนะครับว่าการเดินทางจะเป็นอย่างไรนะครับพี่น้องจะนั่งรถเมล์เนาะรถเมล์ ของเวียงอ่าของ โดยสารนะครับประจำทางของ น่าจะเป็นของอ่าสถานีรถไฟแห่งนี้นะครับพี่น้องที่จัดวางให้ลูกค้าเนาะ คนหนึ่งสองหมื่นกีบ สองหมื่นกีบโอ้โหพี่น้อง ประมาณ สิบเจ็ดสิบแปดบาททุกคนเนาะ สองหมื่นกีบเรามาเบิ่งมาส้มนำกันพี่น้อง เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะครับว่าจะเป็นยังไงเนาะรถรถไฟ หลังจากที่นั่งรถไฟมานะครับก็จะนั่งรถเมล์ไปต่อตลาดเช้าทุกคน โอเคพี่น้องไปเบิ่งนำกันครับ นี่ทุกคนเดินทางแล้วครับตอนนี้ รถเมล์ปรับอากาศโอ้พี่น้องครับคัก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 ยอดเลย อะไรแบบนี้จะสัก เศร้าขั้นเนาะ ในการเดินทางพี่น้องน่าจะดีนะ นี่ทุกคน ถนนถนนทุกคนเนาะเนี่ย เนี่ยฝั่งลาวเขาจะขับรถรถฝั่งขวา ฝั่งไทยจะขับฝั่งซ้ายเนาะในการขับรถ นี่ทุกคนโอ้สุดยอดครับพี่น้องรถเมล์รถเมล์ปรับอากาศ นี่ทุกคนนะทันสมัยแล้วนะครับตอนเนี้ย สุดยอดเลย มีรถเมล์ปรับอากาศด้วยครับ ครับบรรยากาศบ้านเรือน แถวเนี้ยเขตใกล้เคียงกับ สถานีรถไฟคำสวาทครับ นี่ทุกคนอ๋อ นี่คือนครหลวงเวียงจันทน์นะครับ แต่จะเป็นเมืองเมืองเขตนอกนิดนึงทุกคน นี่ครับบรรยากาศบรรยากาศ นี่รถดูฝั่งลาวพี่น้องเมื่อกี้นะ รถดูนะ อ๋อแถวนี้คำสบาทคำนี่เนี่ย หมู่เขาอยู่แถวนี้นะหมู่ เพื่อนผมอยู่แถวนี้นะเพื่อนผม อยู่แถวแต่ก่อนบอนุมาหาเพื่อนแถวนี้ประจำทุกคน นี่พี่น้องเห็นปะ ประมาณนี้นะครับ คำสบาทนี่คือนะครับนครหลวงเวียงจันทน์พี่น้อง ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนครับ เนาะบ้านเรือนบ้านเรือนทุกคน ยังอยู่เรียบๆง่ายๆโอ้แถวนี้คุณ เขตนี้คุณไป แถวนี้เขตเขตนี้คุ้นๆนะครับทุกคนเหมือนเคยมาเที่ยวผับ นี่ทุกคนเนี่ย ถ้าใครไม่ใส่หมวกกันน็อกโดนนะครับ ถ้าถูกกฎหมายก็ไม่เป็นไรนะทุกคนนะถ้าใส่ใส่หมวกกันน็อกนี่ โดน ไม่ห้าก็สิบหมื่นไม่หมื่นก็ห้าสิบ ตามกฎระเบียบทุกคนครับ นี่พี่น้องนี่คือนครหลวง เวียงจันทน์นะครับ อัปเดตล่าสุดนะครับปี สองพันยี่สิบห้า ครับผม ผมก็ไม่ได้มานานนะครับวันนี้ โอ้มาไม่ได้มาหลายปีนะครับพี่น้อง
ในระบบเราออนไลน์แล้วเราสมัครแล้ว
แต่ย้ำนะครับว่าจุดนี้คือเขตนอกนิดนึงทุกคนไม่ใช่ตัวเมืองเนาะเป็นเขตนอก
แต่นี่มันไม่มันไม่ต่อระบบ มันแจ้งอย่างนี้ได้ว่าแบบเฮ้ย
นี่ครับอาหารการกิน จะไม่มีตึกสูงแบบว่า มันจะมีจุดหนึ่งครับที่มีจุดตึกสูงแต่ว่าอันเนี้ยคือเขตเนี้ยไม่มี ถ้าเทียบถ้าเทียบจุดเนี้ย เหมือนเขตเนี้ยเหมือนเหมือนปทุมนะครับทุกคนเนาะเขตนี้เหมือนปทุมธานี แต่ไม่ไม่ใช่เมืองกรุงเทพที่แท้จริง นี่เป็นชานเมืองหน่อยๆ นี่ครับ ร้านค้าต่างๆนะครับทุกคน เนี่ยข้าวเปียกส่วนมากคนลาวจะนิยมกินข้าวเปียกกินเฟอ เดี๋ยวเรามาดูค่าครองชีพกันนะครับว่าที่ลาวนี่เขา ค่าครองชีพที่ลาวนี่แพงไหม นี่ทุกคนเนาะผู้โดยสารเรา มาด้วยกัน ประมาณสิบกว่าท่านนะครับ เดี๋ยวเราไปลงที่ตลาดเช้านะครับทุกคนจะเป็นจุดกลางเมือง ตลาดเช้านี่คือกลางเมือง เนี่ยรถดูพังพังลาวทุกคนเนาะเนี่ย ส่วนมากคนลาวจะใช้รถแบบนี้ขนขนของ เนี่ยครับพี่น้องรถรถแบบเนี้ย คือใช้ขนของเนาะเนี่ยรถกระบะแบบนี้เขาเขาจะจอดไปสำหรับไปไปเวียกไปการ เนี่ยแบบเนี้ยไม่ไม่ได้มาขนผักนะทุกคนรถแบบเนี้ยคนคนลาวจะแบบ ใช้ทนุถนอม เนี่ยเห็นไหม แบบเนี้ยครับ คือส่วนน้อยนะครับคนลาวจะเอารถ รถกระบะมาขนของเนาะ และรถเก๋งนี่คนลาวจะใช้แบบเนี้ย รถ อีเลนต้า โนนค้อบ้านโนนค้อวันนี้ นี่เดี๋ยวใกล้ใกล้จะถึงนั้นแล้วครับ ใกล้จะถึงกลางเมืองแล้วอีกนิดนึง ครับร้านค้าเนาะในบ้านเรือนทุกคน ในปั๊มปั๊มน้ำมันนะครับ ดูเงียบๆเหงาๆนะครับพี่น้องเนาะมันแบบมันจะหรือว่าไม่ใช่กลางเมืองหรือเปล่านะครับ เป็นเขต ชานนิดๆชานเมืองนิดๆนะครับ
จะตายบอกเลย
การปลูกต้นไม้ทุกคนเนาะก็ที่แบบง่ายๆนะครับพี่น้อง ล่าสุดน้องเวียงเมืองเวียงจันทน์ ผมยอมรับนะบ้านบ้านเวียงจันทน์เนี่ย ถ้าเทียบใส่กับหนองคาย เนาะ น่าจะประมาณนี้ทุกคนเนาะการพัฒนา หนองคาย จังหวัดหนองคายครับใกล้เคียงกัน การสร้างการสาต่างๆ คือขอนแก่นนี่พัฒนานะครับพี่น้องเจริญมากขอนแก่น ขอนแก่นยโสธรเนี่ยโอ้ผมเคยไปครั้งหนึ่ง เจริญ นี่ครับบ้านเรือน มันเป็นหมองๆเศร้าๆนิดนึงพี่น้องบ่ฮู้ว่าเป็นจั่งใดเนาะ นี่ ประมาณนี้ครับ แบบอยู่เรียบๆง่ายๆเนี่ยคนลาวจะนิยมเผอเขา อ๋อร้านข้าวขาหมูก็มีทุกคนเนี่ยครับ นี่เนาะอาหาร นี่ทุกคน ข้าวสาร อันนี้อู่ซ่อมรถ เนี่ยร้านค้าขายต่างๆ รีวิวจัดเต็มครับพี่น้องเนาะนครหลวง เดี๋ยวเนี้ย แต่ก่อนผมใช้ชีวิตในในนครหลวงเวียงจันทน์ประมาณสี่ปี พี่น้องเห็นบ่ อันนั้นบึงธาตุหลวงเป็น เศรษฐกิจเนาะคนจีนเขาไปสร้าง นี่ เนี่ยครับสังเกตถนนที่ลาวเขาจะไม่มีเส้นนะครับเส้นจราจร จะเป็นถนนแบบ คือ ไม่ไม่ตีเส้นนะครับทุกคนนะ มันไม่เหมือนที่เราเห็นในเมืองไทยเนาะเมืองไทยจะมี เส้นบางจราจรนะครับว่ารถควรจอดจุดไหนจอดจุดไหน นี่เห็นไหมครับพี่น้องนี่รถดูนะครับนี่ เนี่ย แต่ส่วนมากเนาะ ตุกๆนี่น่าจะนำมาจากจีนนะครับทุกคน เนี่ยเห็นไหมครับพี่น้องของจีนนะครับเนี่ยมอเตอร์ไซค์เนี่ย ก๊อปปี้ของไทยเป๊ะเลยครับ แต่เป็นเป็นแบรนด์ของจีน เนี่ยส่วนมาก ป้ายเนี่ยเขาจะทำป้ายเป็นป้ายจีนหมดเลยเนาะ มีหนังสือลาวกับหนังสือจีนผสมเพราะว่าเป็นร้านคนจีนบ้างนะครับ มาเปิดร้านขายของ เวียงจันทน์พี่น้องปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ เดี๋ยวไปดูจางกลางเมืองทุกคนเนาะอันนี้คือเขตชานเมือง เดี๋ยวไปรับประทานอาหารที่ตลาดเช้าทุกคนแล้วก็ จะไปไหนต่อก็คอยติดตามนะครับพี่น้อง เนี่ยร้านที่เนี่ย รถไฟฟ้านะครับ มีหนังสือจีนด้วยทุกคนแล้วก็หนังสือลาวข้างบนเนาะ นี่นำเข้ามาจากจีนนะครับ เนี่ยสังเกตไหมครับพี่น้องว่าทำไมป้ายรถที่ลาวมันจะมีหลาย หลายสี อันนี้คือป้ายรถแบบนี้เป็นรถของรัฐ รถของพนักงานรัฐบาล เนี่ยป้ายรัฐบาลนะครับพี่น้อง รถเนี้ยมัน ใช้เกี่ยวกับเบี้ยงานในการ ขับขี่ในข้าราชการ ถ้าป้ายเหลืองๆนี่เป็นป้ายที่ประชาชนทั่วไป ป้ายขาวเนี่ยจะเป็นป้ายทดลองนะ หรือว่ายังไงผมก็ มันมีหลายป้ายมากทุกคน แต่คือป้ายเหลืองนี่ป้ายป้ายทั่วไปป้าย ประชาชนทั่วไปเขาใช้กัน รถไฟเหลืองๆเนาะ นี่เวียงจันทน์พี่น้องเวียงจันทน์เวียงจันทน์ ครับ แต่ว่ารถรถเนี่ยนำเข้ามาจากไทยทุกคนเนี่ย จะเป็นศูนย์ฮอลล่านะครับ สินค้าไทยเพียบพี่น้องอยู่ประเทศลาว นี่ก็นำเข้าจากไทยทุกคน อัปเดตอัปเดตนะครับนครหลวงเวียงจันทน์ครับปี สองพันยี่สิบห้า นี่เป็นตู้ เอ ที เอ็ม นะครับ นี่เป็นตู้ เอ ที เอ็ม กดเงิน บรรยากาศพี่น้องเอ้ยสุดยอด มีแท็กซี่ครับ ป้ายเหลืองคือป้าย ป้ายทั่วไปครับป้ายเหลืองเนาะส่วนมากเนี่ยจะเห็นป้ายเหลือง ป้ายเหลืองนี่คือเป็นป้ายทั่วไปเป็นป้ายที่ประชาชนใช้ทั่วไป นี่ทุกคนเนาะ ฝั่งนั้นคือธาตุหลวง ธาตุหลวง เวียงจันทน์ ครับพี่น้องเนาะอันนี้คือเนี่ยจะเป็นฝั่งนั้นคือธาตุหลวงตลาด เนี่ยครับธาตุหลวง มองดูผ่านๆก่อน อ่าเห็นยอดเจดีย์แล้ว เดี๋ยวพามาดูเด้อพี่น้อง เนี่ยแถวนี้คือกลางเมืองนะครับทุกคน กลางเมืองใจกลางเมือง นี่ครับตึกสูงไม่มีนะครับเนาะกลางเมืองก็ไม่มีตึกสูง ทุเรียนก็มีนะครับ นี่พี่น้องมีบิ๊กซีเนาะ มินิบิ๊กซีนะครับ นี่คือกลางเมืองนะครับพี่น้อง ประมาณนี้นะครับกลางเมือง ที่เดินธาตุหลวงที่เขามาวิ่งกัน ออกกำลังกาย นี่พี่น้องเดินธาตุหลวงเลยเนาะแต่ก่อนผมมาวิ่งตรงนี้ เดินธาตุหลวง อันนั้นคือหอ หอทำเนียบรัฐบาลนะครับตรงเนี้ย อืม หอทำเนียบรัฐบาลกดอ่ะธาตุหลวงใช่ไหม ธาตุหลวงเวียงจันทน์ นี่กลางเมืองทุกคน นี่ตลาดของกินสุกเนาะ กลางคืนเนี่ยสนุกครับแถวเนี้ย โรงเรียนวัดหนองบอน สาวหนองบอนไปอยู่ไซมา นี่ทุกคน นี่ไฟแดง อ๋อบริการโรงเรียนบาโนสำนักพี่น้องมาแสดงเบิ่งเนาะโรงเรียน ที่ว่าโรงเรียนนะครับ มันออกคนละเส้นนะครับพี่น้อง ถ้าเขาเลี้ยวเลี้ยวข้างหน้านะผ่านแน่นอนเนาะ แต่ถ้าเขาไปตรงนะไม่ผ่าน นี่ทุกคน ไม่ผ่านโรงเรียนบาโน่เลย โอ้มีหอยขายนะครับพี่น้อง เนี่ยกลางเมืองนะครับผม นี่คือบริษัทรถโคดาวนะครับพี่น้อง นี่เคยมาแคสงานตอนนั้นนะครับ นี่บริษัทโคดาว ขายรถนะครับทุกชนิดเลย ตอนนั้นมันจะเป็นเซลล์ขายรถ หน้าตาหล่อเกินไปเขาเลยไม่รับพี่น้อง นี่เราเป็นเซลล์ขาย อันนี้ธนาคาร ธนาคารจีนนะครับ อินโดจีน นี่อัปเดตนะครับพี่น้องเนาะเวียงจันทร์ ถามว่าเปลี่ยนไปมากไหมนะครับพี่น้องจากที่ผมดูเนาะ ที่ผมเคยอยู่จุดนี้มัน ก็ไม่แตกต่างพี่น้อง คือคือก็ไม่แตกต่างเท่าไหร่นะที่เราเคยอยู่แต่ก่อน สองปีเนาะก็ไม่ ถามว่ามีมันจะมีนิดนึงนะครับเนาะในการ เรื่องของรถไฟเรื่องของการเนี่ยครับ มีรถไฟ มีรถเมล์ขับอากาศแบบนี้ อันนี้คือ อะไรเอ่ย กระทรวงอะไรสักอย่างนะครับ นี่ทุกคน นี่กระทรวงอ่า การต่างประเทศนะครับเนาะที่มี การประชุมต่างๆเนี่ยจะมาจะมาจุดนี้ เกี่ยวกับการ การต่างประเทศนะครับเวลาคนต่างประเทศมาเนาะก็จะมา ต้อนรับขับสู่มาคุยธุระ นี่ทุกคน ศูนย์โตโยต้าครับพี่น้องจุดนี้ เนี่ยนำเข้าจากไทยหมดนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับพี่น้องจะพามาดูจะๆเนาะ บรรยากาศนะครับ จะเช่ามอเตอร์ไซค์นะครับพี่น้องขับรถเลาะ นี่พี่น้องประตูไส้เห็นบ่ครับนี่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 ประตูไส้
What do you use here? Grab or Bolt?
อันนี้คือกลางเมืองแท้จริงทุกคน
Use for car rental.
นี่คือกลางเมืองจุดนี้คือกลางเมืองอย่างแน่นอนนะครับ เนี่ยประตูไส้เนาะสัญลักษณ์ในเขตนครหลวงเลยครับ จุดนี้คือแลนด์มาร์คในการมาเที่ยวของวัยรุ่นสาว มานั่งเล่นมาชม ถ้าเทียบใส่ใส่ประเทศไทยก็เนี่ยเหมือนสวนจตุจักร นี่ครับประตูไซเนาะ นี่
What do you use here? Grab or Bolt for car
นี่คือประตูไซนะครับ ช่วงนี้แบบคนไม่ค่อยมีนะครับเพราะว่า น่าจะช่วงเย็นๆนะครับที่ประตูไซ นี่คือกลางเมืองพี่น้องจุดนี้กลางเมืองกลางเมืองกลางเมือง กลางเมืองก็จะสวยเลยนะครับที่เนี่ยเส้นถนนเส้นทาง
Parang Arc de Triomphe. Yes.
โอ้เขาแต่งแต่งดอกไม้
Patusan.
ตอนเย็นนะครับประมาณ นี่ครับรถแบบนี้เนาะ เขาจะบอกว่าใช้สำหรับเรียก
Arc de Triomphe pwede dumaan sa lake
เนี่ย รถใช้งานเรียก
sa in-between
ทางราชการนะครับ กระทรวงกสิกรรมและป่าไม้ทุกคนเนาะเนี่ยเป็นรถของรัฐ รถของรัฐบาล ในการให้ อ่าพนักงานขับ ในการทำงานทุกคน นี่ประตูชัยประตูชัย ไฟแดงนะครับรถติดไฟแดง เดี๋ยวก็จะไปลงตลาดเช้าแล้วครับทุกคน นี่ใจกลางเมือง คือเวียงจันทน์เนี่ยผมเกือบรู้ทุกจุดพี่น้อง ทุกจุดในเวียงจันทน์เนี่ยเกือบผมรู้หมดแล้วเพราะว่าอยู่อยู่มาสี่ปีเนาะ นี่ทุกคน เนี่ยถนนเนาะถ้าเป็นถนน เขตตัวเมืองเนี่ยคือจะดีนะครับทุกคนนะ คือถนนจุดเนี้ยคือดีมากๆ นี่นะครับ ธนาคารลาวเวียดนะครับตัวนี้ จุดนี้
Pamukon lang ah, pamukon.
เดี๋ยวเราไปลงตลาดเช้าเลย ไฟแดงไฟแดง โอเคทุกคนเนาะ พอมาถึงสถานีรถรถเมล์นะครับพี่น้องอยู่ประเทศลาวประมาณนี้นะครับทุกคน นี่รถเมล์รถเมล์นะครับ รถเมล์ปรับอากาศเนาะประมาณนี้ทุกคน นะครับพี่น้อง มาถึงมาแล้วครับพี่น้องนี่ครับนครหลวงเวียงจันทน์ครับผม สุดยอดครับพี่น้องเอ๋ยนะครับโอเคครับผมคลิปนี้ประมาณนี้ครับ น้องพี่น้องฝากกะ ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับพี่น้องครับเพื่อเป็นกำลังใจผมสวัสดีครับ